บางแสนลุกเป็นไฟ ดราม่าแม่ค้าโพสต์ด่าเทศกิจ ไม่มีค่าปรับ สองพัน เทน้ำส้มลงถังขยะทั้งลัง ที่ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข พร้อมด้วย นายวรชาติ ศักวราสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจ ได้มารับฟังปัญหากรณีนางวันนา แม่ค้าขายน้ำส้มชายหาดบางแสน ถูกจับกุมในกรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์ เร่ขายสินค้าในวันห้ามขาย หลังจากนั้นได้นำตัวพร้อมของกลาง เสียค่าปรับจำนวน สองพัน บาท แต่นางวันนาไม่มีเงินเสียค่าปรับ เจ้าหน้าที่เทศกิจจึงได้ช่วยกันยกกล่องโฟม ซึ่งภายในบรรจุน้ำส้มแช่เย็น ไปเททิ้งในถังขยะ โดยตอนเกิดเหตุ นางวันนา แม่ค้าขายน้ำส้ม ได้ใช้โทรศัพท์มือถือ บันทึกภาพและคลิปเอาไว้ และนำไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก จนต่อมาถูกแจ้งความตำรวจตั้งข้อหาหมิ่นประมาท และผิดพรบคอมพิวเตอร์ โดยที่นางวันนามาพร้อมกับนายกันตพล แกนนำพรรคประชาธิปัตย์ จังหวัดชลบุรี อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรี บุตรสาว และทนายความ มายังสำนักงานเทศกิจเทศบาลเมืองแสนสุข เพื่อขอชำระค่าปรับจำนวน สองพัน บาท แต่ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจ แจ้งว่าทางนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข อยากจะพูดคุยสอบถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองแสนสุข ซึ่งทางนายวรชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้เปิดเผยว่า ในกรณีผู้ประกอบการที่ไม่มีใบอนุญาต ทำผิดระเบียบจากทางเทศบาล ถ้าไม่ได้เสียค่าปรับ ของกลางที่เสียได้ง่าย เก็บค้างคืนไม่ได้ เทศกิจจะทำการทำลายทิ้ง ในส่วนน้ำส้มก็อาจจะเสียง่าย และก็เท่าที่ฟังทางแม่ค้าก็เป็นคนบอกให้ทิ้งเอง เพราะกลัวเทศกิจจะเอาไปกิน ก็เลยทิ้งต่อหน้า อีกทั้งมาเสียค่าปรับตอนนี้ ก็เลยเหตุการณ์นั้นมาแล้ว เพราะจริงๆแล้วก็ทำผิดระเบียบ ทุกวันจันทร์จะเป็นวันหยุดของผู้ประกอบการทุกประเภท บริเวณชายหาด เพื่อเป็นการคืนความเป็นธรรมชาติให้ดินทรายได้พักผ่อน แต่ในส่วนเอกชนที่ทำในพื้นที่ตัวเอง เทศบาลไม่สามารถไปบังคับได้ อีกทั้งยังมีการคุยกันว่าจะให้ยึดรถ หรือจะให้ยึดของไป ทุกอย่างมีคลิปอยู่ ทางเทศบาลพร้อมชี้แจง ด้านนายณรงค์ชัยกล่าวว่า กรณีแม่ค้าจะไปลงเรื่องในโซเชียลห้ามไม่ได้ มีแม่ค้าเกือบ สองพัน รายในชายหาดบางแสน เจ้าหน้าที่มีกฎระเบียบทุกอย่างรองรับหมด แต่ในเรื่องของกฎหมายขออนุญาตไม่พูดถึงรายละเอียด แต่ก็อยากจะขอความเห็นใจ เพราะเทศบาลเองทำงานกับคนหมู่มาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ นักท่องเที่ยว มีเรื่องมาตลอด ในฐานะเป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย